เป็นไงบ้างฮะ ไกลไหมครับ
ไม่ไกล
เนาะดูแล้วอากาศเป็นยังไงบ้างครับ
นะ
อากาศเป็นยังไงบ้างฮะ
ดีครับ
ดีนะ มากันเยอะนะ เป็นคณะ
สิบกว่าคน
อ๋อ
ตู้คัน
มากี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งเนี้ยครั้งแรก
อ๋อขอบคุณมากครับ จังหวัดไหนครับเนี่ย
ปทุมครับ
มากี่ครั้งแล้วฮะ
เพิ่งมาครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้างฮะ
สวยสวยครับ
มากันเยอะไหมครับ
มากันสองคนขี่มอไซค์ขึ้นมากัน
แล้วพักที่ไหนฮะ
อ๋อพักบ้านมีคนรู้จักที่นี่
อืม
ก็มาพักบ้านเขา แต่เขาพาท่องเที่ยว
แล้ว เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวอีกไหมฮะ
ก็จะมาอีกครับ เพราะชอบชอบชอบ ครั้งแรกติดใจครับ แต่เหนื่อยหน่อยแต่เริ่มชินละ
ทางสะดวกไหมฮะที่
เส้นทางก็โอเคนะครับ
ที่มา
ได้ได้ได้ก็
อ๋อดีครับสวยสวยครับ
ดีนะ เราได้ภาพเยอะไหมฮะ ถ่ายตาม
ได้พอสมควรครับผม
ฮะ มากันเยอะไหมครับ
มากันแปดคนครับ
ฮะบรรยากาศเป็นยังไงไหมฮะช่วงนี้
ดีครับอากาศดี
ฮะจากจังหวัดไหนครับ
มาจากกรุงเทพครับ
มึงตื่นยังมึงตื่นยัง?